สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะเดินทางไปสวนองุ่นรักนิยม โดยเราใช้เส้นทางมาจากลำพูนนะคะ มาทางเส้นทางของป่าซาง
ไม่มีรถเลย
แล้วก็ทะลุมาที่บ้านโฮ่ง แล้วจากบ้านโฮ่งมานะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆทางหอนาฬิกา แล้วเราก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ เส้นทางเส้นนี้สองข้างทางก็จะเป็นสวนลำไย และก็สวนมะม่วงนะคะ ที่เราเห็นกัน ขณะนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ
เขา
จากหอนาฬิกาเข้ามาเราก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับพี่จุ้ยของเรา เราก็ขับไปเรื่อยๆ เส้นทางก็จะไม่ค่อยมีรถยนต์นะคะ โอ้เพิ่งผ่านมาหนึ่งคัน เราขับมาตั้งนานแล้วนะคะ เราเพิ่งเห็นรถสีแดงหนึ่งคันเมื่อตะกี้ผ่านไป ขณะนี้เราก็กำลังตรงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเส้นทางนี้ถ้าสามารถขับไปถึงฮอดได้เลยนะคะ อีกเส้นทางหนึ่ง
ใกล้ถึงละมีเฟื่องฟ้าอยู่ข้างๆ
เราก็ดูวิวทิวทัศน์กันไป
ถึงของเรานี่อีกนิดเดียวนะถึงฮอดแล้วนะไม่มีอะไร
คุยกันไป สักพักหนึ่งก็จะมีทางเลี้ยวนะคะ ทางเลี้ยวที่เขาบอกว่าไปทางแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เส้นทางนี้มันจะค่อนข้างดูเหมือนไกลนะคะ
เครื่องอีกหนึ่งคัน
แต่เวลาเราขับไปเราดูทางซ้ายทีทางขวาทีก็เพลินหูเพลินตาดีนะคะ ขณะนี้นะคะ เรากำลังเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าไปที่สวนเรานะคะ ทางนี้ เป็นทางที่สามารถทะลุไปถึง ตรงแยกของ แม่สอยนะคะ อำเภอจอมทอง และสามารถไปฮอดได้ด้วยค่ะ เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เส้นทางตรงนี้สวยมากเลยดูท้องฟ้าค่ะ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมาก สีฟ้าอ่อนๆ มีก้อนเมฆมากมาย แล้วเราก็จะเห็นตัวภูเขาได้ชัดเจนสวยงาม ยิ่งถ้าเข้าไปในสวนแล้วก็ อย่าบอกใครเลย สวยจริงๆ เห็นไหมคะ ก้อนเมฆ งดงาม ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในสวนองุ่นรักนิยม สวัสดีค่ะ